นัทจันทระนักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย อำเภอด่านซ้าย AM 909 กิโลเฮิรตซ์
กลับมาในช่วงเวลานี้กับด่านซ้ายสบายดีนะครับ หลังจากที่เรานั่งเถียงกับตัวเองนะ หรือบางคนอาจจะเถียงกับเพื่อนในที่ทำงาน กับคนที่บ้าน คนในครอบครัวอะไรเงี้ย เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกาย เพราะว่าบางคนไม่ได้ออกกำลังกายคนเดียว ก็ออกกำลังกายกันเป็นคู่เป็นครอบครัวกันบ้าง เป็นหมู่คณะกันบ้าง ซึ่งเวลาออกกำลังกายที่ดีที่สุดเนี่ย มันคือตอนเช้าหรือตอนเย็นหรือตอนไหนกันแน่ เขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของคุณครับ ในช่วงเช้า 6 โมงถึง 7 โมงเช้าเนี่ย มันเหมาะกับการลดน้ำหนักและเผาผลาญไขมัน ถ้าเกิดเป็นช่วงบ่ายก็มีฮะ เวลาประมาณ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาหรือบ่าย 3 ถึง 5 โมงเย็นเนี่ย ร่างกายตื่นตัวเต็มที่แล้วก็กล้ามเนื้อทำงานได้ดีขึ้น เหมาะกับการฝึกความแข็งแรงและเวทเทรนนิ่งนะครับ ส่วนช่วงเย็นครับ 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม อันนี้เป็นช่วงคลายเครียดแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อทำงานได้ดีที่สุดด้วย มันเหมาะสำหรับเพิ่มความแข็งแรงและเพิ่มความทนทาน แต่ควรจะเลือกเวลาที่สะดวกและสม่ำเสมอที่สุดเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในระยะยาวนั่นเองนะครับ ข้อดีของแต่ละช่วงเวลามาเริ่มตั้งแต่ตอนเช้ากันก่อน 6 โมงเช้าถึงประมาณ 7 โมงเช้าเนี่ย มันเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักหรือเผาผลาญไขมันที่ดีที่สุด ข้อดีก็คือช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมัน ร่างกายหลั่งเอนโดรฟินทำให้สดชื่นและมีพลังตลอดวันนะ อากาศบริสุทธิ์และมลภาวะน้อยหากออกกำลังกายกลางแจ้งนั่นเอง ส่วนการออกกำลังกายตอนบ่ายประมาณเที่ยงถึงบ่ายแก่ๆ อันนี้เหมาะสำหรับการฝึกความแข็งแรงและเวทเทรนนิ่ง ข้อดีก็คืออุณหภูมิของร่างกายสูง กล้ามเนื้อยืดหยุ่นและแข็งแรงขึ้น ระบบหายใจและการไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดี และมีพลังงานสะสมจากมื้ออาหารทำให้ใช้แรงได้ดี และการออกกำลังกายตอนเย็นครับ 15 นาฬิกาบ่าย 3 ถึง 4 ทุ่มนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการคลายความเครียดแล้วก็เพิ่มความทนทานของกล้ามเนื้อ ข้อดีก็คือช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและทนทานมากขึ้น ช่วยลดความเครียดสะสมได้ดี ช่วยให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อจากการนั่งทำงานมาทั้งวัน ส่วนข้อควรพิจารณาในการเลือกเวลาก็คือเป้าหมายในการออกกำลังกายครับ เลือกช่วงเวลาที่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณมากที่สุด ความสม่ำเสมอครับ เวลาที่ดีที่สุดก็คือเวลาที่คุณนั้นสามารถออกกำลังกายได้อย่างสม่ำเสมอที่สุดนั่นเอง และผลกระทบต่อการนอนหลับครับ หากการออกกำลังกายในตอนเย็นทำให้นอนหลับยากก็ควรจะเลือกออกกำลังกายในตอนเช้าแทน และสภาพอากาศด้วยครับ หากชอบออกกำลังกายกลางแจ้งควรจะเลือกเวลาที่อากาศมันไม่ร้อน หรือว่าเย็นจนเกินไปนั่นเองนะครับ สรุปก็คือเอาช่วงเวลาที่ตัวเองเนี่ยเหมาะสม นะครับ แล้วก็มีเวลาว่างและสามารถทำได้เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ นั่นก็จะเหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดนั่นเองนะครับ